กะ กะคลิปนี้เนาะเอื้อยจะมาสอนวิธีการอันเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ของเราเนาะเพิ่มเพื่ออัปเดตเบอร์ใหม่ของเราเนาะเพราะว่าอ่าเบอร์ของเราอ่าคือคืออ่าสมมุติคือเอื้อยนี่เนาะเบอร์ถูกตัดไปหรือว่าเบอร์ที่เราบ่ได้ใช้เนาะเราจะบ่สามารถยืนยันบัญชี Facebook เราได้เนาะเราก็มาเพิ่มใหม่เลยเนาะสำหรับเอื้อยเปลี่ยนเบอร์ใหม่เนาะเอื้อยจะมาอ่าเพิ่มเบอร์ใหม่ลงไปเลยเนาะในบัญชีของ Facebook ของเราเนาะกะให้น้องๆมาเริ่มพร้อมกันเลยเนาะกะก่อนอื่นหมดให้มาที่ Facebook เนาะแล้วก็มาที่สามเหลี่ยมขวามือนี่เนาะแล้วก็มาที่การตั้งค่าเนาะพอเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วแล้วเนาะก็จะมาที่ข้อมูลส่วนตัวนี่เนาะแล้วก็ข้อมูลการติดต่อเบอร์โทรศัพท์และอีเมลนี่เนาะเราก็จะมาเพิ่มเนาะบัญชีอีเมลของเราเนาะเออบัญชีบัญชีมาเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ของเราเนาะเข้าเข้าใน Facebook ของเราเพื่ออ่าอนาคตเนาะเราเข้ารหัสเราเข้าอ่า Facebook ของเราบ่ได้หรือว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับการลืมรหัสผ่านหรืออิหยังเนาะเราก็จะใช้เบอร์โทรหรือว่าอีเมลในการยืนยันในการเข้าบัญชี Facebook เนาะได้ง่ายเนาะแต่ถ้าเราเราบ่เพิ่มเนาะหรือว่าเราอ่าบ่ได้คือว่าเบอร์ที่เบอร์เก่าเอื้อยนี่เนาะเอื้อยบ่ได้ใช้บัญชีแล้วเนาะเอื้อยบ่ได้ใช้เบอร์เก่าแล้วเอื้อยจะบ่สามารถกู้คืนบัญชี Facebook ได้เนาะโอเคเนาะเอื้อยก็สิพาน้องๆมาเพิ่มเลยเนาะก่อนอื่นกะไปฮอดไสเลยเนาะ <laughs> ลมพาไปฮอดไส <laughs> เข้ามาฮอดนี่แหละเนาะน้องๆเว้ามาฮอดมาฮอดนี่แล้วยังพาไปฮอดไสแล้วก็บ่รู้ <laughs> อ้าวไปลมเลยเนาะก็มาที่เพิ่มเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เลยเนาะน้องๆโอเคเนาะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เลยเนาะแล้วก็เพิ่มหมายเลขเอื้อยก็สิประมาณนี้เนาะโอเคกดตกลงเนาะรอท่าอีเมลเอ้ยรอท่าอ่ารหัสเพิ่นส่งมาเนาะเด้เพิ่นส่งมาแล้วเนาะเจ็ดห้าสามเก้าสองเก้าเนาะเจ็ดห้าสามเก้าสองเก้าแม่นบ่เจ็ดห้าสามเก้าสองเก้าโอเคกดยืนยันเลยเนาะน้องๆ เปิดการส่งข้อความอักษร ปิด เฮาปิดไปเลยเนาะ โอเค ก็สิขึ้นประมาณนี้เนาะ ก็สิขึ้นยืนยันแล้วเนาะ ยืนยันแล้วเนาะ เฉพาะเฮา เฮาสามารถโชว์หรือบ่โชว์ก็ได้เนาะบัญชีอีเมล โอเคเนาะน้องๆ ก็เป็นการที่สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ เฮาก็กดออกไปเลยเนาะ สำหรับการเพิ่มบัญชี เอ้ย การ การเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ลงใน Facebook เพื่อรักษาความปลอดภัยในบัญชี Facebook ของเฮาเนาะ เพื่อ อ่า ว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาเข้าบัญชีของเฮาบ่ได้ เฮาก็จะใช้เบอร์โทรนี้เนาะในการเข้าบัญชีของเฮาเนาะ หรือว่าโอเคเนาะ ก็ขอบใจที่กดไลค์กด อ่า ติดตาม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เอื้อยแหน่เด้อ สบายดี